โอ้ยังนะ โอ้ยหยุดหยุดหยุด โอ้ เรียบร้อยบาทคอยเดินนักเลย
โอ้ยหนักเลยเนาะ
โอ้โหพี่น้องเอ้ย อ่าน้องๆเพิ่น เห็นแต่ตกใจ
กระดูกไก่ที่กินกับลาบ
กระดูกไก่ เอ้า ต้มใส่ใบขามใช่ไหมเนาะมันหอมได้เนาะ ไก่ในเฮือนเจ้าบ่
ซื้อเอาสี่โต
มื้อนี้ได้
โดย
อ๋อพี่น้องเนาะเพื่อเฮือนชาแล้วสิบ่เบิดไก่เป็น
เบิดกะบ่เป็นหยังเต็มใจ
มาพี่เด้ยมาพี่เด้ย เอามาแล้วแห่ทรายย่างละครึ่ง อืม ฮารุเนาะ
มันหลง
ฮะ
เขาใช้เขาใช้ทองที่ไหนนี่
อ่า
แต่ทองนี่เขาเขาเขาไม่ได้ลมเลย
เดี๋ยวเด้อเขาเบิ่งก่อนเข้าไปในพุ่นน่ะบ่ได้บ่
เอาสายไฟขึ้นเขาจะไปหัวไอ้พุ่นเขาจะแดกด่าเขาไอ้พุ่นเนี่ย
อันนี้มันเป็นเดินเข้าเจ้าได้นี่นะ จะน้อยยันว่าเข้าเจ้าอัน
เดี๋ยวลงบ่อไหนนี่ฮะ
อันนี้ได้ ฮะ
บ่ได้บ่ได้
ได้บ่
ลมลมลมเขาว่าเขาทองอยู่นี่ได้อยู่แต่ว่าเสื่อมไปเอง มันลมพอดินมันยังชุ่มอยู่นี่ฮะเข้ามายังเห็นหมดนี่อ่อนบบบบบนี่ฮะ พืชมันนี่น้อง
อืม ชักอันหันก็ได้อ่ะ บ่บ่มองอันมองหน้านะมองไม่หันเด้อเอาลงหันแหละ
ไม่นี่
เด้อเด้ออาเจ้าขับมารถเอาหน้าไปพุ่นนะ ไปอีกไปอีก เอาไปอีกไปหน้าอีกไปหน้าอีก เอาเลย เอานี่แล้วเอาลงรถ
เห็นป่ะดินมันอ่อนมันบวมไปเลยนี่ เพราะพืชมันยังชุ่มอยู่พืช ได้เดี๋ยวนี้เนี่ย
ฮะ ไม่เอาลงรถเจ้าเอาลงรถ เอาไปแก้อยู่ใช่นี่เจ้า
อยู่นะชาย
อยู่ในซ้ายบ่
เออ
เออ อ่ะมาเลยละลงนี่แหละเดี๋ยวให้กระเจ้าแก้ไปพุ่นละ
เพราะรถมันไปปั้นเข่าครับจ้างนี่ ไปกับลูกสาวข่อยอยู่นี่ไปปั้นเข่า
อื ม
ไปกับลูกสาวข่อยอยู่นี่
โดยโดยอ่ะได้ได้พอแล้ว
คือรถข่อยนะ
งั้นอิงติ้งอันนี้เนาะ มาผู้เดียวบ่ มาคนเดียวเนาะ
เออ
โอ้ทุกเนาะนี่ มองเห็นฮอดใส่ฮอดพุ่งอันนี้ โคตรดีเนาะอันนี้
โอ้ยอ้ารถคันนี้รถคันคันนั้นอ้าอยู่เฮือนนี่
อ๋อ
รถคนดำมันไปไขออกมารถสีฟ้าแล้วออกรถคันน่ะ
ต้องใช้มือแกะเอาบ่
ต่อคันนี้มันจังบางทีมันก็อ้าบางทีก็บ่อ้า เพราะว่ารถถอขึ้นสูงๆปีดนี่ตัวนี้นี่นี่
โอ้
เออ
โอ้ต้องใช้
บางทีมันอ้าบางทีก็ว่าไปมามาแต่มันนี่แต่มือซื้อพุ่น
อืม เออเอาเอาเนาะเฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ยมาฮอดเลย อ่าบรรยากาศมื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้องเอ้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝน อ่าแต่ว่าบ่ตกเนาะ เนาะเอาแล้วเด้อพี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนนะพี่น้องเด้อเนาะดำเนินการห้องน้ำห้องใน ทางสาวฝนต่อเนาะสำหรับทางหมู่เสียงกับพี่น้องเนาะ อ่ะก็สิเฮ็ดทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดพี่น้องเอ้ยฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจติดตามผลงานอีกผลงานหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อน้อยๆแต่ว่าจะเป็น อ่าน้อยพริกขี้หนูแน่นอนพี่น้องเนาะ อ่าฝากพี่ฝากน้องติดตามเบิ่งน้ำกันมาสิออกมาแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ จ้างละครึ่งพี่น้องไอ้ล้านหก ล้านหกแสน โอ้ รุ่นคอเอาเลยเนาะ มันบ่อ้าเนาะ เฮ็ดอยู่บ่นี่ ก้อนใส่รถนี่ โอ้พอพอเนาะของน้ำนี่เดืออีกพี่น้องเอ้ยนี่ อ่าเดือเพื่ออีกพอดีแหละรอบข้างอ่ากันเจินกันศาสตร์เนาะ เอาติดอีกเลย อืม โอ้ยังนะ โอ้ยหยุดหยุดหยุด โอ้ เรียบร้อยบาทนี่
ได้เล็กๆกันแล้ว
นี่นี่
โอ้ย
เนาะ
รักไทยทำขัดเนาะมันต้อง
โอ
มา
้
ซอยเนี่ย มันหนักนี่นี่
เฮ้ยนี่ มาจบซอยอันอ้ายพระแดบ่พันใส่ เราจะดอกได้อยู่ดอก คอยเริ่มนักได้
อุ้ยหนักเลยเนาะ
ขอบใจขอบใจได้เลย
โอ้โหพี่น้องเอ้ย อ๋อน้องๆเพิ่น เห็นแต่ตกใจ ได้เนาะพ่อเนาะ รุดบ่บ่ได้รุดหรอว่าเมืองทางนี่ บ่รุดบ่ แม่นบ่ โดยโดย ลองลองทดสอบมันก่อน บุรุษเนาะ แล่นเมืองทางหลุดต่ำพอแห้งเลยเนาะ
ไม่รู้หรอกไม่รู้
โอ้ ยังเชียงอยู่เด้นี่เนาะ หาเกาะอยู่ขานั่นน่ะเกาะอยู่ ไรมันหลุดบ่ เออเข้าแล้วบัดนี้ได้แล้วได้แล้ว ร้อยบัดนี้มันหลุดล็อก
เมื่อรถล่มแล้วเอารถเคนมันจมขึ้นมันกิ่งเขาได้ทังนี่
อ๋อ
มันล่มไปชมอยู่แถวบ้านมันล่มแล้วเอารถเคนไปโยกเขาเลย
โดยโดยโดย
ไปมันฮบเขาอัดไร แล้วก็ให้เวียดไปเฮ็ดใหม่ฮะ
โดยโดยเอาเนาะขอบใจหลายพ่อ โอ้เนาะโคตรแดะนี่พี่น้องเอ้ย เอาเนาะถือว่าทรายนี่ ย่างละครึ่งกับแห่ โอ้เดือพี่น้องเอ้ย อ้าโธ่เนาะ ยับเลยยับเด้อคนน้อยเด้อ เอ่อรถเรายังอัน อันนี้อยู่เด้นี่เนาะตามที่เพิ่นแจ้งมานี่เนาะนี่รถเรายังบ่ค่อยแข็งแรงปานใดได อืม เอาเนาะตามนั้นแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยว อ่า บอกทางสร้างเพิ่นมาบัดนี้เนาะ โอ้นี่เนาะคนว่ามากมันกินได้นี่โยเบิดแต่หึงเด้นี่เนาะ
นั่นแหละ
อ่า เอาเนาะวันนี้ตัดภาพมาอยู่อ่าหม่องห้องน้ำพี่บัดนี้พี่น้อย อ่าเคลียร์สถานที่ อันนี้ซีเมนต์หม่อง อ่าผสมปูนเนาะ
สมปูนนั่นแหละ
อ่าผสมปูนนี่ใกล้ๆนี่ก็แม่น สาดขึ้นนี่แล้วพี่น้อยแต่ว่าเฮซ้ายนี่อยากอยู่พุ่นแหละอ่าอยู่เอาเนาะ
อยู่เอา
อ่าล้อมีอยู่บ่
มีอยู่มีอยู่
อืม
ครบ
มีครบเสร็จไปเลยเนาะ
แม่น
ถือว่าสร้างมาตรฐานสากลเลยพี่น้องถ้าอุปกรณ์ครบนี่ อ่าส่วนลายที่เขาพบเจอนี่ก็ อยู่เนาะคุณห้องว่าสร้างพอกระเทินแต่เครื่องอุปกรณ์บ่พอนี่ ขาดนู่นขาดนี่ครับถือว่าประสบการณ์ก็ยังบ่ปานใด เนาะเอาเดี๋ยวติดตามผลงานทั้ง พ่อเพิ่นอีกทีมงานหนึ่งเนาะ ครั้งแรกทางผู้เชียงกับพี่น้องเอ้ย แต่ว่างานแรกก็อ้อมผากระจาดพื้นซานทั้งสาผลแต่ว่านี่ก็ได้รับ งานเป็นสะพานบุญให้ทั้ง พ่อกับแม่เพิ่นเนาะทางผู้ใหญ่ใจบุญที่ซอยทั้งสาผลนี่ อันนี้ก็ติดตามเบิ่งน้ำกันพี่น้อง อืม ถือว่ายังบ่ทันแล้วอยู่เจ้าก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ
ยังอยู่
ใส่ข้าวงานน้ำอยู่บ่
เออยังเข้างานแหละ
โอ
เขาดอได้แล้วเรียบร้อย
้ อ่าเขารอเก็บเกี่ยวแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย ยังเข้างาน
เหลือ เหลือแต่ข้าวงานเนาะ
เออ
อืม โดยโดย
กำลังเริ่มสุก อีกทิศหนึ่ง
อืมเอาเนาะ อ้าวใช้ล้ออยู่ใช้บาทนี่
นี่เหรอ
เออ เอาเนาะเดี๋ยวไปตักแห่ทรายมาเฮาเนาะ อันน้ำกัดเจ้าคนก็พอ เห็ด
สามคน
เอา สามแล้วบ่บัดนี้
โดย
อืม ตะกี้คือว่าสี่เนาะ
ที่มัน คาเกี่ยวเขา
เออ เอาเอาสามคนกับผู้ดีเนาะเพราะว่า อ่ารักสามเนาะ อ่าค่าจ้างค่าเฮ็ดนี่เพิ่นเอาน้ำสามล้านไปหน่อย อืมไว้ซ่าก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นเองบัดนี้เนาะ ติดตามนำกันว่าจังมือสิแล้ว
มาลงเลยก็ได้
อืม
มันก็กว้างเลยมันแล้วเลยทีเดียว มันแล้วเดียว
เฮ็ดเป็นผงไว้เนาะ
เออเอางานโบกงานก่อกันอยู่ในบ่อนเดียว
อืมแม่นั่นแหละจะได้เฮ็ดมองนี่มองแล้วเลยแล้วแหละ ทั้งบุกทั้งกอจนแล้วมันเชื่อว่าก็ผสมอยู่นี้เนาะ อืม
เอาส่วนเขา
ส่วนทั้งเบาท้องใสก็มีอยู่เด้อยืมของเพิ่นก่อนก็ได้อันเฮาซื้อมาให้เราหั่นละ มานั่งกัน อ่า ส่วนใหญ่แห่งก็ได้ประตูเว้ยส่วนแดงๆนะมันยังเต็มไว้ เห็นอยู่บ่ เอาส่วนแดงหันก็ได้เออนี่นี่ เอาส่วนแดงเนี่ยนี่ไปส่วนเอาเอาไว้หันแล้วเด้อ อืม อืมไปเนาะเดี๋ยว เพิ่นไปเอาให้ชายมาพี่น้อง ทางใดก็อ่าเห็นเสาขึ้นแล้วนี่โอ้ ใครอยู่ได้เนาะ เห็นตั้งเสาขึ้นนี่กัน เอาเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันอีก เอาอันนี้เดี๋ยวสิได้เคลียร์เอาแห่กับชาย อ่าเพิ่นห้องว่า เทฐานไว้ก่อนเนาะ เทฐานให้มันแข็งตัว ตัวนี้ก็ประมาณเที่ยงหรือสิบเอ็ดโมงเนาะช่วงประมาณ อ่า บ่ายโมงเดี๋ยวจังเอาเสาขึ้นมันถมเลยพี่น้องเอ้ย ถมแล้วก็ให้เพิ่นดัดเหล็กแล้วอย่างเทคานก็แม่นดำเนินการเลย อ่ะอันนี้สีแม่นเลิกกหมูตัวนี้เนาะ อ๋อตัวผูพี่น้อง อืมเพราะว่าเสาเพิ่นนี่สิพิเศษแน่จักหน่อยอันนี้นี่
ขึ้นสูงลายไปยันหาขี้ดินถมเนี่ย
อืม อืม
เอาโอ้ลมนี่แหละ เอาขึ้นสูงแล้วได้อยู่
พอดีแล้วเทนี่ไว้แล้วก็กินข้าวกินน้ำมาจังมัน บ่ายโมงจังมาลุยต่อ อ่ะเนาะเป็นเฮ็ดน้ำกันสามคนพี่น้อง อ่าไม้นี่ อ่าเอา น้ำเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ้ยมียังนะ เอาได้กบแล้ววันนี้
เขียด
อืม
ตกคุมตกคุม
เขียดตกคุมเนาะอ่ะโยนโยนเพิ่นไปรถ
อ่าตามสบายเพิ่น
อ่า เอ๊ะ จะหน่อยเพิ่นเหยียบได้ฮะ อืม ไม่คือนี่สิเอานี่แหละพี่น้อยไม้เราอยู่นี่เนาะทางสร้างเพิ่นกบเมื่อเช้านี่แต่ไม้สิบแปดนี่เดี๋ยวไปเชียงสิไปซื้อมาเพิ่มอีกไม้เป็นอารมณ์ อืม เพราะอันนี้มันหนาใหญ่แน่ อืม หวังว่าสิบ่ตกฟ้าฝนกันเนาะ อ่า เอาเนาะตามนั้นแหล้วพี่น้องให้เพิ่นดำเนินการ ต่อเดี๋ยวจังมาเบิ่งน้ำกันช่วงประมาณบ่ายโมงเดี๋ยวจังเอาเสาย่อขึ้นเนาะ อันนี้เพิ่นเทฐานให้มันแข็งโตก็จักหน่อย อ่าเอา เบิ่งทาง อ่าทางนี้ก่อนบาดนี้ เป็นนี่ได้อันนี้เนาะ อ่ะอันนี้ก็อีกจุดหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งพี่น้องว่าอยากให้เท อ่าประมาณสี่เหลี่ยมพอได้ อ่าซักเสื้อผ้าหน้าแพรว่าซั่นเนาะ จังว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะเอาตัวสำคัญก่อนอันนี้เอาไว้ก่อน อ่า เอาบาดนี้เป็นนี่ได้อันนี้ฮะ
สบายดี
มาเด้อเด้อแห่ชายเจ้าน่ะเด้อ
โดย
อืมเกือบได้กินนี่ก็เกือบพารถรถรุดกินนี่ก็ โอ้เกือบเกิดเหตุเนาะ
โดย
ยังหอมแท้นี่เห็นยังนี่
พอดีต้มกระดูกไก่ที่กินกับลาบ
กระดูกไก่ เอ้า ต้มใส่ใบขามใช่ไหมเนาะมันหอมได้เนาะ
โดย
อันนี้ ของแซ่บได้นี่ เอออันน่ะอันนี้บ่เฮ็ดกับข้าวให้ทางช่างเพิ่นมื้อนี้
โดยมีลาบนำเลยอันนี้ต้มน้ำสด
เอ อ อันกับข้าวนี่เจ้าเฮ็ดเองซั่นบ่
ก็มีหลายคนอยู่น้าบ่าวเพิ่นมาเฮ็ดช่วย
แต่ว่าเป็นแนวอยู่แนวกินนี่คือของชุมเจ้าเฮ็ดเองแม่นบ่
โดย
เออ ไก่ในเฮือนเจ้าบ่
ซื้อเอาสี่โต
มื้อนี้ได้
โดย
อ๋อพี่น้อยเนาะเพื่อเฮือนชาวแล้วสิบ่เบิดไก่เป็น
เบิดก็บ่เป็นหยังเต็มใจ
อื
เพราะว่า
ม
ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็สิช่วยเหลือน้องมาก็หลายส่ำนี้
โดยโดย
ซื้อ ให้กินได้
อ่าแต่ว่า บ่ยากดอกเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะเฮ็ดเป็นเองเนาะ
โดย
อืมหาซอยกันนั่นแหละ เรียบร้อยแล้วตัวนี้เนาะบัดนี้
โดย
นี่เฮ็ดเมื่อวานนี่แหละนี่กันเนาะ อ่า เอาพอดีได้ประมาณเที่ยงเลยจังย่อเพิ่นแล้วก็จังช่วงบ่ายๆก็จัง เบิ่งเสาน้ำกันห้องน้ำเนาะ
โดย โดย
อืม โอ้สี่ตัวนี่ก็ลายเติบแล้วเนาะต้มไก่กัน
โดย
อืม อืม เดือมมาบแท้เนาะ ลึกแท้นี่บ่ สีชมพูครับ อ่า อ่าปั้นไปฮอดสายแล้วมื้อนี้
ไปฮอดร้านค้าไปซื้อแป้งนัวมา
อืม อันทางเบาท้องใสได้สาเราได้อันนั้นอยู่บ่นังขี่อยู่บ่
โดย
เอ
อยู่
อ อืม อ่าเอาอันนั้นเนาะอยู่ในช่วง อ่าเบิ่งแยงนำกันช่วงนี้ก็คือว่านะ เข้ากันหนึ่งเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
อืม โอ้เสียอย่างเดียวเลยพี่น้องมันอยู่นี่สัญญาณบ่มีเนาะ
ลมแรงสัญญาณบ่ค่อยมี
อ่าบ่ได้ขึ้นหยังสัญญาณฮอดบ่มีเลยตอบหมู่เพื่อนก็ฮอดบ่ได้เลยเดี๋ยวนี้ อ่าจีดีอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ อืมๆ แกงหน่อไม้หั้นแหละเนาะหลายคนยังแซ่บเนาะ อ่าแกงหน่อไม้ตำบักหุ่งเนาะ
มันเป็นมื้อ มื้อใหม่กินแกงหน่อไม้ให้มันแดดๆก่อนกินจั่งแซ่บ
อื มสนับ สนับบุญเวียนกันเนาะ
โดย
โดยโดยโดย เอาซะโอเคซะน้องเด้อ
โดย
โดยอ่ะเบิ่งและกับข้าวกับน้ำให้สร้างเพิ่นเนาะ อืมจังว่ากันพี่น้องบ่เสียงบ่ได้อันนี้ครับ มื้อหน้ามื้อในก่อนเนาะ อ่าทางสร้างเพิ่นก็ขุดกุลุกคั่วอยู่ อ่า พี่น้อง อ่าไปสตามนั่นแหละพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังติดตามรับชมเบิ่งนำกันช่วง บ่ายโมงเพิ่นได้เอาเสาตั้งขึ้น ว่าสิออกมาแบบใดเนาะ อ่าคลิปนี้ทางพ่อน้องเปลวก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าฝากพี่ฝากน้องติดตามผลงานนำกันอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพี่เนาะขอมกขอบใจขอบุญขอบคุณพี่น้อง เบิดสุขุสุคนเนาะแล้วก็ทางผู้ใหญ่ที่ได้เชื่อใจวางใจให้ ทางหมู่เสียงนี้ดำเนินการเนาะหรือว่าเป็นสะพานบุญให้ทาง อ่าทางสาวพลนี่แหละพี่น้องเนาะโดยอ่ะมื้อนี้ก็ พบพ้อกันในคลิปหน้า ไปก่อนเลยพี่น้องเด้อคลิปนี้เนาะกินข้าวกินน้ำก่อนบ่เสียงครับพี่น้องเนาะโดยอ่ะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ